สวัสดีพี่น้องป้องปายแต่จะพามาชมมะละกอนะคะนี่คือมะละกอข้างบ้านนะคะทุกคน นี่ ต้น คือสูงมากทุกคน สูงมากเลยดูอันนี้คือครัวนะคะห้องครัวเป็นกระจก นี่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ ปทุมสามโคกนะคะทุกคน มะละกอลูกเล็กนะคะคือมันกลายพันธุ์จริงๆแล้วมันเป็นพันธุ์ฮอลแลนด์นะมันกลายพันธุ์นะทุกคน มะละกอนี่ชอบแสงแดดนะเขาจะสูงเลื่อนขึ้นไปเรื่อยๆถ้ามีแสงแดดนะคะทุกคน ดูสิ นี่อันนี้เป็น มีลูกจะยาวอันนี้คนละพันธุ์กัน นะดู มะละกอต้องมีทุกบ้านนะปลูกง่ายโตไวนะคะทุกคน เป็นผักเป็น นี่ต่ายพาออกมาข้างนอกแล้วเห็นไหม พาข้างปีนหน้าต่างออกมาแล้วนะทุกคน มะละกอต้องมีทุกบ้านนะเพราะว่าเป็นมะละกอมีประโยชน์มากมายนะคะ ไปตำส้มตำแกงส้มกินสุกได้หมดนะคะไปดูใกล้ๆกัน นี่นะคะ นี่นะคะดู ดกมากนะคะทุกคนลูกก็อยากจะโตอยู่นะคะ แต่ว่าเขาอันนี้โตเลยเห็นไหม มันหนาเกินไปเขาก็อาจจะโตช้านิดหนึ่งดู มะละกอมีประโยชน์มากมายนะคะไว้ตำส้มตำหรือแกงส้มหรือกินสุกอันนี้จะไว้กินสุกนะคะทุกคน เอาไว้ทำพันธุ์ด้วยนะคะ เนี่ยนางก็กำลังจะออกนะคะ นี่ค่ะ ผักสวนครัวนะคะนู่นก็มีต้นหนึ่งนะคะต้นนั้นก็มีลูกเหมือนกันนะเดี๋ยวจะพาไปชมนะคะ จะพาไปชมเหมือนกัน ต้นนั้นก็เริ่มมีลูกออกลูกนะคะ นี่จ้ะทุกคนจ้ะ นี่นะคะอีกต้นหนึ่งนะที่ไต่ชี้ให้ดูนี่พาลงมาดูข้างล่างแล้วนะคะ ต้นค่อนข้างที่จะ เนี่ย มะละกอนี่จะเป็น อันนี้ก็เป็นพันธุ์ฮอลแลนด์นะคะทุกคนนี่ไง ก็เริ่มมีลูกแล้วนะคะ มีลูกแล้วดูสภาพต้น ให้ดูสภาพต้น <laughs> คือนางก็อยากจะเกิดมากเลยทุกคนดู อันนี้คือนี่ดูสิ นางก็ยัง ข้างในกัน ก็อยากจะเกิดขึ้นนะ ดูสิ เนี่ย ก็แตกแตกแตก อันนี้ออกมาแตกกิ่งมาออกมาเห็นปะ ก็ยังจะมีลูกด้วยนะทุกคน เนี่ยนางก็จะออกลูก เนี่ยค่ะ พันธุ์ฮอลแลนด์มั้งคะเนี่ยเนาะ ฮอลแลนด์นะคะอันนี้เนาะ เนี่ยนี่ตั้งหลายลูกนะ 2-3 ลูกเลยติดอยู่ พามาชมค่ะมะละกอนี่จะชอบแสงแดดนะทุกคน ยิ่งแสงแดดนางก็จะ ตรงนี้มันเป็นร่มไงมันข้างบ้านใช่ไหมมันก็เลยเป็นร่ม พอเจอแสงแดดเขาก็จะโตขึ้นโตขึ้นตามแสงแดดนะ เนี่ยดูสิ เนี่ยเริ่มมีดอก เริ่มมีดอกเนี่ย ต้นที่ดกๆอยู่ตรงโน้นค่ะนั่น เห็นปะเห็นสูงปะสูงแบบ ขึ้นตามแดดอ่ะเนี่ยแต่จะพามาดูที่ดูสิ เนี่ยนางก็อยากจะโตอยากจะโตดูสิ นี่ค่ะ นางก็อยากจะโต นี่นะคะ แต่เอาไปตำหลายลูกแล้วนะทุกคน เนี่ย คือไปตำหลายลูกแล้ว เมื่อกี้แต่ยืนถ่ายอยู่ตรงโน้นอะ นี่นะคะดู ก่อน เนี่ยค่ะ ต้น อันนี้คือเอาจริงๆเขาไม่ได้ปลูกนะเขาโยนเมล็ดมันลงมานะคะทุกคน เขาโยนเมล็ดมันลงมาแต่ก็ มันก็ขึ้นของเขาเองนะเนี่ย มีลูกให้ตำเยอะแยะเลย ส่วนลูกโตๆจะไว้กินสุก ส่วนลูกนี้จะไว้ทำพันธุ์นะ จะเอาไว้ทำพันธุ์ต่อ กินสุกแล้วก็เอาไว้ทำพันธุ์ นี่ค่ะ ดกมากโอเคค่ะไปก่อนนะฝากชมคลิปด้วยเด้อสวัสดีจ้า